بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمهم الله تعالى ونفعنا به علومه في الدارين آمين. Dan jika bersuci daripada berak dengan air, maka wajib menghilang akan ain najis itu dan bekasnya dengan sekira-kira zon akan sucinya. Dan jika bersuci daripada berak, หญิงและนิตาของเราทำความสะอาดจากอุจจาระขี้ หมายถึงเราล้างขี้วันนั้น เราพูดว่าการที่เราจะชำระให้สะอาดด้วยการล้างขี้เดี๋ยวนี้ dengan air ด้วยน้ำสนุกว่า ขนาดการที่เราล้างขี้ด้วยน้ำเดี๋ยวนี้ maka wajib menghilang akan ain najis itu. Kerana wajib เราจะต้องชำระ หรือว่าทำให้หายไปจากก้อนของนาจิส สิ่งนาจิสที่ติดอยู่ในกาทวารอยู่นั่นเนาะ ถ้าเราจะต้องชำระออกจากก้อนของนาจิสอันนั้น Dan bekasnya และก็รอยของมัน รอยของนาจิสนั้น เราจะต้องชำระล้างออกจาก ล้างชำระเสียก่อน Dengan sekira-kira ด้วยคิดว่า zon akan suci เนาะ ด้วยคิดว่าเราน้ำหนักความนึกของเราว่าสะอาดเลย เนาะ ทวารของเราเดี๋ยวนี้ Maka mamadolah ยิ่งและพอเพียงได้การเลย เนาะ นี่masalah เราล้างด้วยน้ำ เนาะ Seperti peraso pado tangannyo, semuanya เราสาได้ด้วยกับมือของเรา ว่าจะสะอาดหรือไม่สะอาดทวารหนักของเรานะ เราจะสาได้ด้วยกับมือของเรา Yang digosok akan dio, ที่เราถูกันเดียวกันไปรอเดียวนี้ ที่เราถูกี้นะ เราสามารถจะรู้ได้ด้วยกับมือของเรา ว่ามันจะสะอาดหรือไม่สะอาด เนาะ Dengan kasat ด้วยที่ว่ามัน kasat ซะว่ามันหยาบๆ นะ มันไม่บะลื่นมันนั่นแหละเนาะ อันนั้นหมายถึงว่าสะอาด หมายถึงว่าสะอิดนั่นแหละ Kasat เนี่ย <coughs> ด้วยมันสาหยาบ หมายถึงว่าสะอิดแหละ เราถูเดี๋ยวนี้ นั่นแหละ หมายถึงว่าหมดnajis ด้วยการเรา kasat ด้วยเราสาว่ามันสะอิด Tiada lagi licin ni. คือไม่แล้ว ไม่คงเหลืออยู่แล้ว licin ความบะลื่นมัน ความบะลื่นก็หมายถึงเมื่อnajisยังอยู่นะ เราจะถูมันจะสาลื่นมือ แต่พอnajisหมดปั๊บ มันจะสะอิดขึ้นมา นั่นแหละคือข้อพิสูจน์ เราจะรู้ได้จากมือของเรา <coughs> ถ้าnajisจะอยู่นั้นบะลื่นมือน่ะ ต้องให้มือของเรานั้นสะอิด เนาะ Dan wajib diterankan dubur. จึงให้เรา diterankan. Teran ni เราให้เราเบ่ง ให้เราเบ่ง Dubur เรา ทวารของเรา ทวารเราให้เราเบ่งออก Hinggo terbuko yo dubur จนกระทั่งว่าเปิดทวารเดี๋ยวนี้ คือมันไม่อยู่ยิบอยู่ คือให้มันเปิดออก เนาะ Sebab daripado mani yang wajib เหมือนอย่างเราอาบน้ำวาญิบนะ เราจะต้องให้เบ่งให้สะอาด ให้มันบานออกไปกันละพวกนั้น เวลาอาบน้ำวาญิบมัน ถ้าเราไม่เบ่งออก หมายถึงว่าน้ำมันจะไม่ทั่วถึงไปตรงนั้น ที่กลีบนั่นน่ะ ก็นั่น เราจะต้องเบ่งออกให้มันบานออกสักทีนะ สักที การอาบน้ำวาญิบก็เหมือนกันแหละ อันนี้najis เราล้างnajisก็เหมือนกัน อย่างนั้นก็คือเรา ถ้าอาบน้ำวาญิบ เราให้เรานั่งยองก็ได้ มันจะเบิดออก เนาะ Supayo keluar habis เพื่อว่ามันให้มันออกให้หมด Segalo najis ทั้งหมดบรรดาnajis เดี๋ยวเราเบ่งออก เดี๋ยวเราจะล้างนั้น เพื่อว่ามันจะให้ออกให้หมดnajisนั้น Padonyo daripada dubur ในทวารของเรานะ เนาะ Dan rato air และก็จะให้น้ำมันทั่วไป ในตัวในทวารของเราที่เราเบ่งออกเดี๋ยวนี้ Pado mani yang matlub ในการอาบน้ำที่มัตลูบ อาบน้ำมัตลูบก็คืออาบน้ำที่ตุนโต๊ด ที่เขาใช้ ที่เขาใช้นะ เราต้องเบ่งนะ เช่นอาบน้ำวาญิบ หรืออาบน้ำสุนัตอะไรก็แล้วแต่ ฮะ เขาเรียกว่าอาบน้ำที่เขาใช้ ตุนโต๊ดนี่ไม่ต้องเขาใช้ Dan hendaklah dicermat pada membasuhkan จริงๆ ให้เรา cermat. Cermat ที่ว่านี่คือให้เราพิถีพิถัน เนาะ Pada membasuhkan ในตอนเราล้าง คือเราต้องพิถีพิถัน ต้องให้มันแน่ใจมันนะ ให้ละเอียดเนียน ในการล้างเดี๋ยวนี้ Sekira-kira คิดว่า memadai มันพอเพียง Dengan air ด้วยกับน้ำ Kadar satu timo tin minyak gas. เนาะ ขนาดสัก 1 timah Timo, timah นะ อะไร tin Tin ni แปลว่าปี๊บ ปอด เนาะ ปี๊บปอด minyak gas ปอดมันก๊าซ ขนาดน้ำหนึ่งปอดมันก๊าซนั่นแหละ เนาะ เราก็มาล้างกัน ง่ายมากแค่นั้น ทำมากันข้าวในประเทศลาว Atau timo upis. หรือว่า timah upis. Timah upis นี่คือแปลว่าอะไร Timah สะตอนั่น Timah สะตอ แต่คนแต่เด็กไง เด็กๆ เนี่ยไม่รู้จักเลย จะไม่ว่าจะเนาะ ตอ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นตอหมากหรือตอโอน ก็ตามแต่เด็กนี่ เนาะ ตอก็ได้ Timah สะตอนั่น Yang pertengahan ปานกลางมานี่ นี่ Timah สะตอหรือว่า timah ตะโอนนี่ เนาะ ปานกลาง Kerana timah dengan ก็ได้แหละ เนาะ Kerana jika banyak pada majlis, จริง เพราะว่าจริง ถ้าหากว่าเรามากในการรด หมายถึงว่าเช้ารดไปนี่ เนาะ Akan air, akan น้ำอีกเดียวนี่ ถ้าเรารดเช้ารดนัด Barangkali ลางที tiada suci ไม่สะอาด เพราะเรารดนัดนั้น บางทีไม่สะอา Dan lagi ditegoh pado syarak lele lah, syarak นั้นห้าม การเราฟุ่มเฟือยน้ำอย่างเดียวนี่ใช้น้ำมากกัน Syarak ก็ห้าม หลักศาสนาก็ห้าม การใช้น้ำมาก Yang dan banyok air sekalipun. Dan ni เราจะเป็น jika ตรงนี้ แต่ช่วยตรง jika. Jika banyok air sekalipun ถึงแม้ว่ามันจะมากสักทีก็น้ำนั้นก็ตาม จะไม่ให้เราฟุ่มเฟือยนั่นแหละ ทั้งๆ ว่าน้ำมาก ทั้งๆ ว่าน้ำมากนั่นแหละ เราก็จะต้องอย่าให้เกินกว่าที่เขากำหนดนั้น คืออย่าให้เกินปี๊บ เริ่มมากันสัก อย่างปานกลางกันไหนนะ สัก 5 โต๊ะหนึ่ง 5 tahun นะ ที่ว่า กันนัดประกันแล้ว 5 tahun หนึ่งกัน Jadi tu tahun banyak tahun raan banyak ya no. Nak kalah nan. Dan jika tiada suci จริงนะ ถ้าหากว่ามันไม่สะอาด Maka berkerana ia kerana มันต้องการ และคนผู้นี้นี่ ผู้ที่ว่ามันล้างขี้แล้วมันไม่สะอาดนั้น Kepada cedok คือมันต้องการ ji tak la เลย akan air ตักน้ำ เมื่อมันออกมาซ้ำไม่สะอาดกับบนมันเดียวคือมีความต้องการเลย ji ตักน้ำสักทีเลย สัก 5 โต๊ะเลย มันนี่แหละ เนาะ ไอ้ขันนี่ไม่กินแล้ว มันหลายที่นี่ขันนี่ ขันกรอนนี่ ขนาดใน 5 โต๊ะหนึ่งเดือนมันไม่สะอาดแล้วอะ ถ้าเราต้องการ ji ตักละ Maka berlumut นะ ไม่ใช่ bulu. Bulu ไหม Lumut. Kalau ni ba waw เลย ต้อง ba ro. เนาะ Kalau ni ba waw. งงอยู่เหมือนกันเลย ที่ว่าอะไร bulu คน เนาะ Maka berlumut akan pohonnya, kerana มันไปละมุด มันไปคลุก ไปเคล้า ไปปะ ไปปนกับขาของเรา พอเรารดนัดน้ำมันจะชุดมาตกขา น้ำรอยnajis นั่น เนาะ Dengan air najis ด้วยน้ำ najis. ถ้าเรารดหยาบๆ นะ น้ำจะพุ่งมาถูกขานี่ Yang dipungung, yang dipungut itu. Najis yang dipungut ด้วยน้ำ najis ที่อยู่ใน pungut ในท้ายนั่นแหละ เนาะ น้ำมันจะกระฉูดมาถูกขามัน ถ้าเรารดหยาบๆ น่ะ Dan hendaklah diangkat akan kainnyo, ขนาดจริงนะ นี่วาญิบเลยกัน เราจะต้องยกขึ้นผ้าของเราเนี่ย ผ้าของเราไหนเรายก Ke atas pinggang. นี่ยกขึ้นมาบนเอวนี่ แขวนขึ้นไว้บนเอวดิ ผ้านั้น เนาะ แหวดขึ้นมาเนาะ ไม่เคยเราอยู่ในห้องคนเดียวเนาะ แขวนขึ้น ผ้านี่ขึ้นมาอยู่ที่เอว Sekiro-kiro คิดว่า tiado keno oleh pembasuh akannya ว่าไม่ถูกและน้ำที่เราล้างอย่างเงี้ย ที่เราเอาผ้าขึ้นให้สูงกัน เพื่อว่าอย่าให้น้ำนั้นมาถูกผ้าของเรา Supayo tiado jadi najis kain itu, เพื่อว่าอย่าให้เป็นnajisผ้าของเรา นี่ศาสนามันสอนเนียนปึ๊ดๆ เลยนี่ก็เรา การทำ มันสอนจนเนียน หากวิธีการล้างต่างๆ ตัดเล็บก็เหมือนกับวิธีการตัด มาตัดพนัน ทำนี่ แนะนำเม็ด ทำไมทำไมที่เนียนเมื่อไรอิสลาม อันนี้วิธีการล้างnajis อาจจะต้องล้างไหม เวลาล้างอาจต้องเอาผ้านะขึ้นมาถึงเอวดิ เลิกขึ้นมาถึงเอวแล้วก็เราล้าง เพื่ออย่าให้ผ้าที่ถูกnajis ถูกน้ำนั้น Dan jangan duduk และก็อย่านั่ง bersuci ในการทำความสะอาด Daripadonyo, daripado najis nan. จาก najisนั้น pada tempat yang ada menanggung ในที่ที่ว่า ที่เราตั้งเรารับ เราผ้า Menanggungอะไร Menanggung air. ที่อยู่ผ้าน้ำ หมายถึงว่าที่ใส่น้ำนั่นแหละ จะเป็นที่ม้าหรือจะเป็นโคมอะไรก็แล้วแต่ ที่เราใส่น้ำไว้ตั้งมาล้างขี้นั่น Menanggung air ที่เราใส่น้ำ เนาะ Harus อย่านั่ง มันว่า ทำความสะอาดในที่ที่ว่ามีภาชนะที่ว่าใส่น้ำ รองรับน้ำที่เราจะใช้ล้างเดี๋ยวนี้ Kerana takut daripada terpicik เพราะว่าเรากลัวที่น้ำนั้นจะกระฉูดไป กลัวน้ำมันกระฉูดเข้าไปในน้ำโน่น น้ำเราล้างนั่น จะกระฉูดเข้าไปในน้ำ เทน้ำที่เราตักมา ถ้าว่าน้ำกระฉูดเข้าปั๊บ najis เม็ดน้ำมัน ขนาดเราเอามาล้างพักเดียวไม่รู้เรื่องอะไร najis แม้แต่ตัวของเรา ในตอนนั้น อันนี้ที่มันจะต้องว่าให้ระวัง Mako hendaklah kata jing duduk di atas tempat yang tinggi. ให้เราอยู่ในที่ที่ว่าสูง Seperti atas kayu เหมือนอย่างกับบนไม้ เราอยู่ มาเรายืนบนขอนนะ กินบนขอน แต่ได้คนเอาแต่ได้กับปลายไม้นู่น โครง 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 เนาะ เหมือนอย่างกับไม้ หรือว่าก้อนดิน หรือว่าก้อนอะไรก็แล้วแต่ให้สูงๆ ให้เราขึ้นอยู่บนนั้น เนาะ Mako iaitu terlebih aula นั่นแหละยิ่งจะดีมันว่า Mako iaitu ni, tempat yang tinggi ni, ที่สูงอย่างนี้ terlebih aula เหลือดี มันยังแลๆ ก็มีอะไร มีส้วม มีแต่ มีโถส้วม มีชักโครก แต่ก็ชักโครกนั่งอยู่สูงเลยนะ เนาะ แต่นี่ Dan dibasuh akan tangan kiri itu และก็ให้เราล้างมือข้างซ้ายของเรานั้น Dulu daripada membasuh akan dubur itu ก่อนที่เราจะไปล้างทวารนะ ให้เราล้างมือก่อน ล้างมือซะก่อน ต่อจะไปล้างขี้นะ ได้ อย่าให้ขี้มันติดมือทั้งพอน เราล้างมือให้มือเปียกซะก่อน ต่อหาเราต้องล้างขี้ แต่ว่ามือแห้งๆ ไปถึงตาตู้ปั๊บ ติดขี้ ติดมือ ติดมือ จะต้องล้างมือให้เปียกซะก่อน และดังนั้นก็ถู Supaya tiada lekat bau najis เพื่อว่าอย่าให้มันติดกลิ่นของnajis เดียวนี่ Padanya นี่ pada tangan ในมือของเรา เนาะ เพราะnajis มันติดมือเรา ติดมือมัน เดี๋ยวพอมือเราเปียกมันจะไม่ติด แต่ถ้ามือแห้งมันติดก่อน ต่อยรู้ดิ บางทีมันมีของแต่ว่าเหนียวๆ กินเหนียวๆ มันยิ่งติดเลย เนาะ ฉันนี่แต่ว่าทำลูกหนูได้นะ ติดนัดนะ เนาะ Dan sunat digosok akan dia, akan tangan ni, sunat เราให้เราถูมือของเราเดี๋ยวนี้ Kepada bumi กับพื้นดิน ถ้าเราขี้ตามพื้นดินนี่นะ มือถูดิน ล้างเสร็จแล้วมัน ถูกับดิน Kemudian daripada selesai bersuci itu หลังจากที่ว่าเราชำระความ ทำความสะอาดแล้วนั้น ให้เราถูกับดิน นั่นค่อยล้างทีหลัง หมด Dan harus pula bercuci daripadanya dengan batu. Ni kalau hilang, tuan-tuan, hidup hilang, apa kena ni. Nah. Kata สมัยitu muslim หนังสือนี้นั่นเลย ไม่แน่เวลาเราไปดูไปป่าไปได้ลาวมันจะยศเรโยที่ละ ไม่ใช่ว่า